เรียนวิชาธรรมกับวิชาโลกคือ ต่างกันในแง่ปฏิบัตินะ ถ้าเรียนธรรมดา วิชาธรรมกับวิชาโลกก็เหมือนกัน คือเรียนเพื่อความจำความจำเรียนวิชาธรรมก็เพื่อความจำวิชาโลกก็เพื่อความจำยิ่งจำแล้วเอาไปเป็นโลกไปเลย คือเรียน จบชั้นชั้นชั้นตั้งขึ้นว่าชั้นนั้นชั้นนี้ แล้วสุดท้ายก็ว่าจุด ความสำคัญ ของตัวเองว่าชั้นนั้นชั้นนี้ไปไม่รอด ติดอยู่ตรงนี้ ต้องเอาภาคปฏิบัติเข้าทำลาย ภาคปฏิบัติเรียนมาเรียนมาท่านสอนว่าอะไรท่านสอนจะแก้ จะปลดจะเบิกทางทั้งนั้นท่านสอนเข้ามาให้เบิกทาง ที่เราติดอยู่ที่เหลือมันติดกันเอาไว้ ถ้าว่าท่านสอนท่านเบิกทางครับเราจะมาปฏิบัติก็เบิกทางเบิกทาง เรากว้างออกกว้างออก ให้ ธรรมดาว่า เรียนธรรมกับเรียนโลกไม่ผิดกัน ถ้าเรียนเพื่อความจำ ให้เป็นประโยชน์ ก็เรียนเพื่อการปฏิบัติไป โลกเขาก็เรียนไปปฏิบัติตามนี้ จากวิชาที่เรียนมาเป็นประโยชน์ เรียนธรรมก็เรียนแล้วปฏิบัติตาม หลักธรรมยิ่งเป็นประโยชน์อันใหญ่หลวงนะ จะเรียนเฉยๆเลยเรียนก็โลกกับเรียนธรรมไม่ผิดกันจำได้จำได้เช่นอย่าง สอบได้ ชั้นนั้นชั้นนี้ตีโทเอกมหาปริญญา สามประโยคถึงเก้าประโยคก็เป็นความจำทั้งหมด ไม่ได้เป็นความจริงซึ่งเป็นสมบัติของตนโดยแท้เลย ความจริงเป็นยังไงเรียนแล้วปฏิบัติปฏิบัติได้มากก็ รู้เห็นขึ้นมาเท่าไหร่ รู้เห็นขึ้นมาแล้วนั่นแหละเป็นสมบัติของตนพร้อมไปเลยพร้อมไปเลย ภาคปฏิบัติจึงเป็นภาคขวนขวายหาสมบัติเข้าสู่ความเป็นของตัว ใครไม่ปฏิบัติ ธรรมะพระพุทธเจ้าก็ไม่เห็นมีความหมายอะไรนะ คือเรียนไปเฉย ไม่ได้มาปฏิบัติมันก็ได้แต่ความจำความจำไม่ใช่สมบัติ ของตัวเองภาคปฏิบัติต่างหากเป็นสมบัติ เช่นแล้วท่านสอนว่าให้ ทำความสงบใจสมถะวิปัสสนา หรือสมถะสมาธิวิปัสสนาวิปัสสนาวิชาวิมุตติหลุดพ้นนี่เป็น แถวแนว ของธรรมที่สอนเบิกกว้างออกเบิกกว้างจนกระทั่งพ้นทุกข์ถ้าดำเนินตามนั้นแล้วออกได้ออกได้นั่น ถ้าไม่ดำเนินตามนั้นก็เรียน ก็มีแต่ความจำไม่เกิดประโยชน์ สุดท้ายก็เป็นหนอนแทะกระดาษ ไม่ว่าท่านว่าเราเหมือนกัน อันนี้ก็มีเราพูดอย่างนี้ก็มีผู้คัดค้านมาเหมือนกัน พวกนั้นพวก เขาติดอะไรมาเราติดอะไรก็ไม่รู้แล้ว เพราะว่าเราเทศไปถึงขั้นหนอนแทะกระดาษ เพราะคำนี้ไม่น่าพูดเขาว่า เขาบอกว่าคำนี้ไม่น่าพูดทางนี้ตอบปั๊บเลยมันน่าพูดตั้งแต่ยังไม่พูดนั่นเห็นไหมล่ะตอบกันเป็นอย่างนั้นก็มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเรียนเฉยๆเรียนในกระดาษก็เป็นหนอนแทะกระดาษนะ เรียนในใบลานก็เป็นหนอนแทะใบกับใบลานไปเรียนเพื่อปฏิบัติแทะเข้ามาในกิเลส แทะกิเลสอยู่ในหัวใจออกหัวใจออกนี่เป็นเรียนเพื่อปฏิบัติปริยัติปฏิบัติปฏิเวท ผลของงานก็ปรากฏขึ้นโดยลำดับลำดับท่านเรียกว่าปฏิเวท ความรู้แจ้งไปโดยลำดับในผลงานของตน นี่เอาจริงๆ พูดที่พูดได้เต็มปากตามที่ปฏิบัติมาได้รู้เห็นอย่างไรอย่างไร ไม่ใช่ทกสถานเพราะมันรู้จริงๆเห็นจริงๆไม่ต้องหาใครมาเป็นพยาน สันทิฏฐิโกเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นลำดับจนกระทั่งสันทิฏฐิโกขั้นสุดท้าย กิเลสพังหมดสันทิฏฐิโก ขั้นสุดยอดเลยนั่น ที่พระพุทธเจ้ามอบสันทิฏฐิโกให้เพราะฉะนั้นบรรดาพระอรหันต์ที่ตรัสรู้ธรรมแล้ว จึงไม่ไปทูลถามพระพุทธเจ้าแม้พระองค์เดียวไม่มี ตรัสรู้ผาขึ้นมาในสันทิฏฐิโกขั้นสุดท้ายแล้ว เป็น สรณังคัจฉามิของตัวเองแล้วก็เป็นสรณังคัจฉามิของโลกไปได้เลยนะ ตราบใด ถ้าโลกไม่มีธรรมเขาแทรกสิงใจเลยโลกจะเดือดร้อนอย่างนี้ตลอดไป ท่านตลาให้ฟังทั่วประเทศไทยเราเป็นลูกชาวพุทธนะ เวลานี้มันเป็นบ้าอยู่กับโลกกับสงสารที่เอาฟืนไฟเผาตัวเองไม่มีความ เข็ดหลาบอิ่มพอเลยก็คือกิเลสเผาหัวใจสัตว์โลกให้ดีให้ยิ่งไม่เอาธรรมเข้าไปชะล้างให้เป็นน้ำดับไฟบ้างเลยหาความเย็นไม่ได้นะ ศาสนาพระพุทธเจ้าเป็นของเล่นเมื่อไรเป็นศาสนาของผู้สิ้นกิเลสพวกเรามันพวกคลังกิเลสจะไปแข่งพระพุทธเจ้าได้อย่างไรคลังกิเลสก็พวกหูหนวกตาบอดไปที่ไหนมันชนดะไปเลยชนดะไปเลยพระพุทธเจ้าโลกวิทูรู้แจ้งชัดไปหมด ไม่มีอะไรมาขัดข้องพระทัยได้เลย นั่นแหละธรรมนั้นเอามาสอนโลก แต่โลกมันใช้วิชาหูหนวกตาบอดเข้าชนศาสนธรรมของพระพุทธเจ้าจึงเกิดความเดือดร้อนทุกข์หยอบย่าเลย ใคร มีความสุขที่ไหน ที่ต่างคนต่างดิ้นกันทั่วโลกเดือดแดง มีแต่ฟืนแต่ไฟเผากัน แล้วก็โผล่ขึ้นมาตื่นเงากันว่าเมืองนั้นเจริญเมืองนี้เจริญมันเจริญที่ไหนเจริญอะไรหัวใจเป็นไฟได้ เอาตรงนั้นสิถ้าหาความจริงต้องหาอย่างนั้น ต้นไม้ภูเขาเป็นต้นไม้ภูเขาไฟเขาก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นไฟเขาร้อนนะ คนที่เขาไปสัมผัสไฟต่างหากร้อน เนี่ยให้ปรับปรุงแก้ไขตัวนี้ที่จะสัมผัสสัมพันธ์กับสิ่งใดให้เป็นคุณเป็นประโยชน์อย่าให้เป็นโทษแก่ตัวเอง นั่นอย่างนั้นในการปฏิบัติธรรมต้องรู้จักวิธีแก้ไขดัดแปลง เอามันสักหน่อย ล้มลุกคลุกคลานนี่ก็พูดให้ฟังแล้วนี่ ล้มลุกคลุกคลานน้ำตาร่วงบนภูเขาเครียดแค้นกิเลสดีๆนะ นั่นแหละเราได้ เป็น คติเครื่องเตือนใจมาตั้งแต่ ไปน้ำตาร่วงบนภูเขาสู้กิเลสไม่ได้สติไม่มี ก้าวข้ามล้มทันทีเลย นี่ถึงเวลากิเลสกระแสกิเลสมันรุนแรงนะเอาขนาดนั้นละพยายามตั้งพับล้มพองล้มพองไม่มีที่จะอยู่ได้เลย โธ่ขนาดนี้เชียวเหลือเลย น้ำตาร่วงนะ โธ่เราไม่ลืมนะอันนี้ละอันไม่ลืมนี่ละเครียดแค้นให้กิเลสในหัวใจเจ้าของนี่ที่เครียดแค้นสุดหัวใจ ที่ก็ไปเทียบกับที่นี่เวลามันได้ผลขึ้นมาจากการเครียดแค้นตัวเองเป็นธรรมทั้งนั้น ได้ผลขึ้นมาเรื่อยๆก็คิดมัน คนเราได้ไปเครียดแค้นกับสัตว์หรือบุคคลใดก็ตามเป็นกิเลสเป็นบาปเป็นกรรมทั้งนั้นแต่การมาเครียดแค้นแก้กิเลสซึ่งเป็นภัยแก่ตัวเองนี้เป็นธรรมนั่น มันเอาอันนี้ละ เข้ามาหมุนตัวเองเครียดแค้นให้กิเลสภายในตัวเองถึงว่าเมื่อมึงเอากูขนาดนี้เชียวเหรอวะ เอาละยังไงกูก็ไม่ถอยเอา ยังไงมึงต้องขังมันหนึ่งนี่ ซัดกันกับมันเครียดแค้นถึงใจ ที่เครียดแค้นในกิเลสเป็นธรรมนะเครียดแค้นให้คนอื่นสัตว์อื่นเป็นกิเลสทั้งนั้นนะถ้าเครียดแค้นในกิเลสภายในหัวใจเจ้าของเป็นธรรม ที่เครียดแค้นสุดหัวใจ หินลับ หรือโรงงานใหญ่ก็คือพ่อแม่ครูอาจารย์บ้านเรา ซัดกันเรื่อยเรื่อยเรื่อยไม่หยุดไม่ถอย เอาจนจิตใจเบิกกว้างเบิกกว้าง จนถึงขั้นว่าเฮ้ยไม่ใช่เป็นพระอรหันต์น้อยๆขึ้นมาแล้วหรือมันเงียบหมดเลย กิเลสตัวใดไม่ดีไม่ดิ้นเงียบหมดสว่างจ้า อยู่ในหัวใจ เนี่ยนี่มันไม่ใช่เป็นพระอรหันต์มันน้อยขึ้นมาแล้วเลยแต่ยังไม่สำคัญนะมันว่างเฉยๆตอนที่มันว่างกิเลสไม่แสดงตัวต่อสู้นะ ตัวเดียวก็โผล่ขึ้นมาก็ซัดกันเลย ซัดกันเลยไม่อยู่ไม่ถอยสุดท้ายฟาดซะเลยไอ้อรหันต์ร้อยหาใหญ่เลยไม่ถาม ได้แต่ไม่ล่ะ นี่แหละความเครียดแค้นให้กิเลสภายในตัวเองเป็นธรรมนะ เครียดแค้นหนักเท่าไรความเพียรยิ่งหนักมามุมานะหนัก ให้ถอยไม่มีเลย เครียดแค้นในตัวเองก็พยายามสั่งสมบาปธรรมเข้าเครียดแค้นในตัวเองพยายามสั่งสมบาปธรรมเข้าแก้ไขตัวเอง ไปพากันเครียดแค้นในตัวเองนะไปขี้เกียจขี้ค้านตื่นขึ้นมาหาวันนี้นอนตั้งแต่หัวค่ำจนกระทั่งป่านนี้เนี่ยเครียดแค้นในวันหลังกูจะไม่นอนให้ว่าเข้าใจไหมล่ะ จากนี้ถ้าไปไม่พอให้ไปออกไปหน้าประตูวัดไปแล้วเขาเขียนว่ากูจะฟ้องท่านเปา มันมาเที่ยวปวดเพี้ยนที่เราเปลี่ยนแปลงปั๊บกูจะฟ้องท่านเปาจิตเป็นเพศพาดนอนไม่หลับจิตกวนกิเลสกวนแต่ว่างั้นกูจะเอาให้หมอบลาบเข้าใจไหมล่ะแก้กิเลสฟ้องท่านเปาแก้แบบนี้ แล้วเขียนอะไรเขียนเป็นคติทั้งนั้นนะ เราก็ไปเห็นเขาเห็นอยู่ท้ายรถเราก็เคยพูดแล้วไปจังหวัดชัยภูมิ เขาติดท้ายรถไว้เขาเขียนเขาก็เขียนสนุกก็เขาแหละ เราก็เป็นนิสัยตลกด้วยนะไปเห็นเขาอ่านนั่นเขาท่าไว้ว่ากูจะฟ้องท่านเปาว่าเราก็จับนั่นมาก็มาใส่หน้าวัด ที่เพิ่ม คำของเรา ในนามของวัดไปว่าเขาว่าต้นฉบับเขาว่ากูจะฟ้องท่านเปา สำนวนของเรา เกี่ยวกับเรื่องวัดแล้วก็มันมาเที่ยวเพ่นพ่าน แก้คำตรงนี้เข้าใจไหมอันนี้ก็แก้สิฟ้องท่านเปาเรื่อยที่พวกขี้เกียจขี้ค้านฟ้องท่านเปาเข้าใจไหม มันขี้เกียจขี้ค้านกินแล้วนอนไม่ตื่นกูจะฟ้องท่านเปา จำได้ไหมท่านเปา ดูนี่นั่นเราเขียนมามันมีคติแล้วเราคิดบทแล้วในหัวใจไม่ได้มาเขียนด้วยความคึกความนองล้วนๆเหมือนโลกนะกิริยาเป็นความคึกความนองแต่อันหนึ่งเป็น กิริยาของธรรมแทรกแทรกแทรกอยู่ในนั้นนะ จะทำให้มันเป็นโลกเท่าไหร่มันก็ไม่เป็นไอ้จิตดวงนี้นะพูดให้ชัดๆอย่างนี้แหละแต่กิริยาที่จะทำให้เป็นตลกตะแลงอะไรเนี่ยเหมือนโลกเป็นได้ไม่โลกใสเพราะโลกเป็นสมมุติอันนี้ก็เป็นสมมุติมันออกรับกันได้เท่านั้นนะอย่างกูจะฟ้องท่านเปาเนี่ยว่ามันมาเที่ยวเพื่อนบ้านคือมันมายุ่งได้ว่า ก็บอกว่าเที่ยวเพื่อนบ้านท่านเปาจะไม่ชอบอยู่ไหนแล้ว แต่ไปฟ้องท่านเปา มาพวกนี้มาเที่ยวเพื่อนบ้าน ก็อย่างนั้นแหละปีได้ สอนเป็นคติเครื่องเตือนใจ เขาได้เขียนทางโน้นแล้วก็เอาทางโน้นกับมาติดที่นี่ กูจะฟ้องท่านเป่า <laughs> เราก็จับมาเอาต้นฉบับขึ้นมากูจะฟ้องท่านเป่า ฉบับของเราก็มันมาเที่ยวเพ่นพ่านนั่นใส่เข้าไปนั่น ไปพากันชี้เสีย นี่อ่ะ ต้องใส่ฟ้องท่านเป่าเรื่องนะพวกนี้กิเลสเที่ยวเพ่นพ่านเข้าใจไหม นอนก็มันได้กรอบแล้วนอนก็หัวค่ำจนกระทั่งสว่าง มันก็ไม่ตื่นนะนี่ควรจะฟ้องท่านเป่าหรือยัง ฮะพิจารณา มันนอนจนจะตายเนี่ย กูจะฟ้องท่านเป่าให้เอาพระมากุศลามันจะตื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ละพระกุศลาจนพระเลิกไปแล้วมันยังไม่ตื่นนี่ก็สุดวิสัยนะเข้าใจอย่าว่าที่บวชพระวันดีนะไปได้นะพระวันดี <laughs> กูจะฟ้องท่านเป่าแล้วก็ไปที่บวชพระมากุศลามันนอนไม่ตื่นกิเลสกล่อมไป ท่อกิเลสเป็นของง่ายเมื่อไหร่ เวลาได้ก่อมันก็ดีบไม่ได้นะ อำนาจของกิเลสนี่จมจมจมตลอด ดึงลงดึงลงดึงลงอำนาจของธรรมเราพยายามไม่หยุดไม่ถอยพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงหลายสารพันโคมเดี๋ยวก็ฟื้นขึ้นมาได้ฟื้นขึ้นมาได้แต่พอมี ธรรมมีอำนาจแล้วทีนี้เอากันแล้วนะนี่ละความรู้อันนี้เราก็ไม่เคยคิดมันมาเป็นในหัวใจเราเราถึงได้รู้ ว่ากิเลสทำงานบนหัวใจสัตว์โลกโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าหัวใจใดกิเลสจะทำงานของมันไม่ว่าตาหูจมูกลิ้นกายสัมผัสสัมพันธ์อะไรกิเลสจะออกก่อนออกก่อนทำไม่มีจะออกนะ นี่เป็นหลักธรรมชาติของสัตว์โลกที่เวลาเราพิจารณาธรรมปฏิบัติธรรมจนธรรมมีกำลังแก่กล้าแล้วที่นี่อะไรสัมผัสอะไรที่นี่นะสัมผัสอะไรเป็นธรรมบทแก้กิเลสฆ่ากิเลสทั้งนั้นนี่มันจึงรู้ได้นะโอ้นี่เวลาอย่าว่าแต่คือกิเลสนี่มันทำงานบนหัวใจสัตว์โลกได้โดยอัตโนมัติของมันนะที่นี่พอธรรมมีกำลังขึ้นแล้วมันรับกันปั๊บธรรมก็มีกำลังสามารถที่แก้กิเลสโดยอัตโนมัติจนกิเลสขาดสะบั้นไปจากหัวใจได้เช่นเดียวกันนั่น มันก็ขึ้นมาจากนี้เลย ถึงขั้นนี้แล้วมันไม่ถอย ถึงขั้นฆ่ากิเลสไม่ถอย อยู่ที่ไหนไม่ถอยเลยกลางคืนนอนไม่หลับ กลางวันยังจะไม่หลับอีกคือมันหมุนของมันตามฆ่ากิเลส ถึงขั้นมันฆ่าจริงๆนะฆ่าโดยอัตโนมัติฆ่าโดยความบูดดึง เหมือนประหนึ่งว่านิพพานอยู่ชั่วเอื้อมชั่วเอื้อมชั่วเอื้อมตลอดเวลาเอาจนกระทั่งกิเลสพังเลย ที่บท ภาระทุกอย่างหมดในโลกสมบูรณ์นี้ไม่มีเลยมีกิเลสตัวเดียวเป็น ตัวยุ่งกวนที่สุดเลย อยู่ในหัวใจพอกิเลสขาดแล้วไม่มีอะไรยุ่งกวน นี่แหละตัวกิเลสเป็นตัวสำคัญพาโลกให้เกิดแก่เจ็บตาย กองกันอยู่นี่ก็คือกิเลส พอฟาดตัวนี้แล้วไม่ตายกองกันไม่มี ขาดสะบั้นไปแล้วดีดเผงเลย นี่เรียกว่าจับป่าช้าแล้ว อายมันติมาชาติชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเรานั่น นัตถิปุณพนัตถิดานิปุณพต่อไปนี้เราจะไม่มาเกิดอีกมันก็รู้อยู่ในใจ คือมันขาดไปคนละฝั่งแล้วฝั่งวัฏวนพาสัตว์ให้หมุนเวียนกับฝั่งวิวัฏฏะพระนิพพาน มันเป็นคนละฝั่งแล้วนั่นมันก็รู้จะชัดภายในใจของเรา ให้พากันปฏิบัติธรรมพระพุทธเจ้าสดๆร้อนๆนะ อย่าเข้าใจว่าเป็นธรรมะคือล้าสมัย กิเลสนั้นเวลามันเสกสรรปัญญาตัวขึ้นมานี่มันทันสมัยล้ำสมัยล้ำยุคทางนั้นจนเจ้าของจะตายมันยังล้ำยุคล้ำสมัยไปเรื่อยกิเลสนะ ทำเลยตายแล้วไม่มีเหลือตายสิ้นเปล่าๆนะ ตั้งแต่มันเกิดมาถึงวันนี้เป็นยังไง เราได้สาระอะไรบ้าง ทดสอบดูตัวเองบ้างหรือเปล่า ได้ทำความชั่วช้าละมกและความดีอะไรบ้างตั้งแต่วันเกิดมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ทดสอบดูบวกลบคูณหารดูอะไรที่มันบกพร่องและส่วนไม่ดีเท่าไหร่ ส่วนดีเท่าไหร่ให้แก้ไข ให้แก้ไขให้เป็นส่วนดีเพิ่มเข้าเพิ่มเข้าจนกระทั่งหาที่ตำหนิไม่ได้จิตที่เมื่อถึงขั้นเต็มภูมิแล้วไม่มีที่ตำหนิโลกไปนี้ศูนย์เปล่าไปหมดเลยนะ ท่านว่าสุญญโตโลกาเวคัสโสโมคคลาชัสดาสโตท่านว่าดูก่อนโมคคลาเธอจงเป็นผู้มีสติสติทุกเมื่อ พิจารณาโลกเป็นของศูนย์เปล่าถอนอัตตานุทิความถือว่าเขาว่าเราเอาเป็นก้างขวางคอนั้นออกเสียจะคืนข้ามพ้นพญามัจจุราชไปได้ พญามัจจุราชจัด ตามไม่ทัน ผู้ที่พิจารณาโลกเป็นของศูนย์เปล่าอยู่อย่างนี้นั่นในเวลาพิจารณาเป็นอย่างพระสุดโมคคลาชแล้วก็เป็นพระโมคคัลลาช ทุกองค์ บรรดาพระอรหันต์เป็นพระโมคคัลลาชทุกองค์ นั่นท่านยกเป็นพระโมคคัลลาชองค์เดียวพอขึ้นมาแล้วมันเป็นแบบเดียวกันหมดนั่น ตั้งใจปฏิบัติมีกิเลสเท่านั้นกวนใจ ถ้ากิเลสหมดไปแล้วไม่มีอะไรกวนโลกอันนี้จึงว่าศูนย์เปล่า ว่างเปล่าที่มันไม่ว่างคือกิเลสเป็นก้างขวางคอ กิเลสนี้มันขวางตลอดเวลาภายในหัวใจ ดินฟ้าอากาศจะโล่งขนาดไหนก็ตามเพียง ใสขนาดไหนก็ตามกิเลส มันมืดบอดของมัน มันเป็นหอกเป็นเหลาทิ่มแทงหัวใจตลอดถอดอันนี้ออกไปแล้วไม่มี ว่างไปหมดเลยเนี่ยว่าสุญญโตโลกา พระเวทคัสสุโลกว่างว่างตรงนี้นะไม่ได้ว่างที่ไหนเอาละวันนี้พูดเพียงเท่านั้นแล้วพอ ให้พอ วันนี้ก็ได้เทศนะเทศวันจะไปเทศก็เทศอยู่
พ่อเจ้าขา
อะไร
เขาบูชาธรรมที่เทศเมื่อกี้เจ้าค่ะ
ฮะ
บูชาธรรม 5,000 ค่ะคณะผู้ร่วมบุญ หลวงพ่อสอนให้รู้จักกิเลสวิธีการแก้ไขออกจากอำนาจของกิเลสเจ้าค่ะ แล้วนี่คุณพ่อคุณแม่ถวายหลวงพ่อ10,000เจ้าค่ะ
เอาละนะต่อไปได้ใจพร
อ้าว แล้วไป
ที่บ่าย 2 โมงก็จะได้ไป วัดโพ ไปงานศพเขา
อันนี้ผ้าป่าไหมคะ
ที่วัดโพ
อันนี้กฐิน กฐินปีที่แล้ว อันนี้ทองคำไหมคะ
เมื่อวานกลับมาจากโดยแรกเพลีย เมื่อวานเนี่ย กลับมาจาก อำเภอปัตตา แล้วพอถึงมาถึงแล้วข้ามวันเพลียเลย ไม่อยากดูหูลืมตาเลยเมื่อวาน นอนแผ่โซ่เลย โอ้เหนื่อยแต่เช้ามายังเหนื่อย
สมยศครับ
ฮะ
สมยศ กิจมงคลชัยถวาย
อะไร
ชื่อสมยศครับถวายทองคำ3 บาท 55 สตางค์ เงินไทยอีก 4,400 บาท
มา
ครับ
ได้อะไรมาให้บ้างอ่ะ ได้อะไรมาให้หลวงตาบ้างอ่ะเอา
มีลูกสาวเขาทำบุญให้พ่อครับ
ฮะ
อีทครับ ทำบุญให้ในพัฒปุญญสิริครับ 1,000 บาท หัวหน้ากอง500แดงคุ้มแก้ว500อุดรทวี 1,500 ครับ
เป็นชายว่าไปเรียกคนงานที่ทำงานอยู่รอบๆวัด มาหาหน่อยว่าไอ้คนนี้มันเป็นคนบ้าหรือเป็นคนดี มันไปตัดกิ่งตะเคียนอยู่ หัว อยู่หน้ากำแพงเนี่ย ออกจนไม่มีกิ่งติดตัวเลยมันตัดตัดตัดจนกระทั่งถึงยอดเลยมันเป็นคนบ้าหรือเป็นคนดีหาตัวมาให้ดูสักหน่อยนะ คนงานในวัดนี่ล่ะ มันทำไมมันพิลึกกึกกือเหลือเกินเหนือภูมิมนุษย์เหลือเกิน แค่ไปดูแล้วดูสลดสังเวชนะเนาะ มันตัดกิ่งต้นตะเคียนนี่ขึ้นจนถึงยอดเลยตัดออกหมดเลยยังเหลือแต่ยอด มันก็ทำได้นะมันเป็นคนบ้าหรือคนดีเราอยากมาถามแล้วเรียกตัวมันมา มันเป็นคนเช่นไรล่ะคนประเภทนี้ได้วะ โอ้อย่างนี้ก็มีในโลกอยู่ ฮ่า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  เดี๋ยวนี้เขาเข้ามาไหนอีก
ทองคำเจ้าค่ะหลวงตา
เข้าเลย
เจ้าค่ะ
เอาเราเข้าเลยสิล่ะ
4 บาท 50 ตังค์
ก็ได้ทุกวันเราทำก็ได้ทุกวันทุกวันเราพยายามขน สมบัติเข้าส่วนรวมส่วนรวมทุกอย่างเราพยายามรวม เขาคำว่าได้ทั้ง11 ตันกว่าแล้ว หรือว่า11 ตันกับ4 ล้านกิโล แล้วเราเข้า ดอลลาร์ที่เข้าแล้วก็10,200,000 กว่า นอกจากนั้นก็แปลมาเป็นเงิน ช่วยเงินไทยตลอดเลยเงินไทยไม่พอใช้ สำหรับทำประโยชน์ให้โลกนะ เลยก็เอาเงินดอลลาร์ละ หมุนออกมาช่วยเงินไทย
วันนี้ได้4.50 บาทครับผม
นะ
วันนี้ได้4.50 บาทครับผม ทองคำครับ
ได้โอ้4 บาทพอได้มาแล้ว อะไรให้พอนะ อิชิตังปาชิตาตุภาสุเมวสมิจโตสัพเพปุเรตุสังกปา จัตโทปะระระโสยถาบัญโชติ ระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วิราสตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสนิจัง วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานติ อายุวันโนสุขังภาลัง เอาละเรื่อง เดือยกว่าจะได้ลุกไม่ใช่เล่นได้โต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  แล้วก็ บ่าย 2 โมงไปวัดโพนะใช่ไหม
ครับครับ
วัดโพ ผู้ว่าก็มา ดีละ ผู้ใหญ่ผู้โตมา บริษัทบุญวานเข้าวัดเข้าว่าชุ่มตาชุ่มใจนะ อะไรว่าอะไรเนี่ยเอาไว้พูด
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไป เอา มันมาจากไหนอีกแล้วเนี่ย เจ้า ขึ้นเลยทีนี้ พอคำได้แต่วัน
4.50 บาทครับผม
ต้องเยอะนะต่อ อะไร อ้าว อะไรกันเนี่ย นะ แจ้งไปอีกแล้ว มันก็น่ารักทุกตัวได้ละไอ้นี่ก็น่ารักเป็นคู่กัน ยังเป็นลูกหมาได้ละยังเป็นลูกหมา ดื้อซนที่สุด คือธรรมดาเป็นหมาน้อยก็เดียว นี่เป็นลูก แต่แล้วก็ไม่ได้นี่ซนที่สุดคู่ ไม่อยู่เฉยๆเลย ซนที่ ไป
ครับไม่ค่อย ครับ
เขาอ่อน